กล้องนี้ค่ะ
หนูนาหนูนา หนูนาครับหนูนา
ไปแล้ว
สวัสดีครับ แอนซ้าย อาเจอสตอรี่บนหัวหน่อย เยี่ยม
ขอแยกเจอครับขอแยกเจอ
เต้ยตรงนี้นะเต้ยที่ชุดนะตอนนี้
เอาไปค่ะแยกเดี่ยวค่ะแยกเดี่ยวเดี่ยวค่ะ
เต้ยเต้ย ลงมา
หนูนาจ๋ากล้องนี้นิดนึงหนูนาจ๋า หนูนาต้องกลางเลยโอเค ได้ได้ หนูนาจ๋าบิดหน้านิดเดียวกล้องนี้หน่อยโอเค
หน้ากลางด้วยค่ะ
เต้ยจ๋ากล้องนี้ด้วยเต้ยจ๋า
หนูนานะครับหนูนานะก็นี้นะ แป๊บนึงนะครับโอเคขอบคุณครับ
ได้ครับได้หมด
เต้ยจ๋าเต้ย
เบียดกันหน่อยเด็กๆโอเค พร้อมนะ1 2 3พร้อมนะมากเลย
ไม่สังเกตดูว่าเราคือประชาชนปกติ
รบกวน ได้ไหมเก็บไว้
ถอยหลังนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถอยหลังนิดนึงได้ไหม ขอทุกคนขอท่าโอ้โหนิดนึงโอเคพร้อม พร้อมนะ1 2ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะไปค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยขอโทษขอโทษนะคะ